รู้ไหมว่าเพลง Luther ของ SZA มีความหมายยังไง มาทำความรู้จักกับเพลงนี้กัน เพลง Luther ได้ทำร่วมกับ Kendrick Lamar เป็นเพลงที่ SZA ได้แต่งขึ้นเพื่อสะท้อนถึงการเผชิญกับความรู้สึกท้อแท้ในชีวิต โดยเพลงนี้มีการพูดถึงความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด และความรู้สึกที่เธอมีต่อปัญหาทางสุขภาพจิต การร้องเพลงนี้เหมือนการพูดถึงความรู้สึกภายในตัวเอง ที่ไม่สามารถแสดงออกมาได้ในชีวิตจริง ในช่วงที่เธอทำอัลบั้ม Control SZA ได้พูดถึงการต่อสู้กับความวิตกกังวล และความไม่มั่นคงในตัวเอง ซึ่งเธอใช้เพลงเป็นช่องทางในการแสดงออกถึงความรู้สึกเหล่านั้น ถึงแม้จะประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เธอก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาทางจิตใจและอารมณ์ที่ยากจะจัดการ แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาส่วนตัวมากมาย แต่ SZA ก็ยังได้รับรางวัลใหญ่ ๆ จากผลงานของเธอ เช่น Grammy Awards American Music Awards และ Billboard Music Awards สำหรับอัลบั้ม Control ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์เพลงที่มีอิทธิพลและสะท้อนถึงชีวิตจริง คุณคิดว่าเพลงไหนของ SZA ที่สะท้อนถึงความรู้สึกของคุณมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ